สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะพี่จ้อยก็จะมาให้เทคนิคและก็ทิปดีๆนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่กำลังจะเตรียมตัวไป interview สอบสัมภาษณ์เข้าในมหาวิทยาลัยภาคอินเตอร์นั่นเองค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคณะอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็น บี บี เอ บี อี อี บี เอ นะคะ BALAC Commarts บี เจ เอ็ม นะคะ BAS หรือว่า BAS Sci อะไรก็ตามแต่ในทุกๆคณะเนี่ยนะคะจะต้องเจอคำถามนี้แน่นอนค่ะ เป็นคำถาม Classic มากๆเลยนั่นก็คือจะให้เราแนะนำตัวเองค่ะ ซึ่งเขาก็อาจจะถามเราว่า Could you please introduce yourself หรือ Could you please tell me about yourself หรือ what's your background ก็ได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะดูเป็นคำถามที่กว้างๆนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเทคนิคมาให้ค่ะ ก็คือหลักๆด้วยกัน สาม ข้อนะคะสำหรับข้อแรกเลยนะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของ background นะคะ เคยทำอะไรมาแล้วที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือ present ในปัจจุบันนั่นเองนะคะ เรามี passion ยังไง เรามี interest มีความสนใจอะไรบ้างในปัจจุบันนะคะ และอย่างที่ สาม เลยค่ะ ก็คือเป็นเรื่องของ future นะคะ หมายถึงว่าในอนาคตเนี่ยเรามี goal เรามีเป้าหมายในชีวิตยังไงนะคะ แล้วก็คณะนี้เนี่ยจะทำให้เป้าหมายของเราเนี่ยสำเร็จได้ยังไงบ้างค่ะ สำหรับในเรื่องที่หนึ่งนะคะก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ past นั่นเองนะคะสิ่งที่เคยทำในอดีตนะอันนี้เนี่ยครูสร้อยนะอยากให้โฟกัสในเรื่องของ background นะคะในเรื่องของ education ในเรื่องของการศึกษานั่นเองเราไม่ต้องไปบอกว่าชื่อพ่ออะไรชื่อแม่อะไรชื่อพี่น้องกี่คนหรือว่ามีแบบหมามีแมวกี่ตัวอะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะละเอียดเกินไปสิ่งที่ต้องโฟกัสคือในเรื่องของการศึกษาของเรานั่นเองค่ะถ้าเกิดใครกำลังเรียนโรงเรียนอะไรอยู่ก็บอกไปนะคะมีสายการเรียนอะไรเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดใครเกรดดีก็บอกไปเลยนะคะ จี พี เอ เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใครเกรดไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องบอกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครสามารถที่จะแบบไป work and travel มาแล้วเนี่ยก็เอาตรงนี้เนี่ยมาพูดก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีกิจกรรมที่โรงเรียนมี school activity ที่โดดเด่นอะไรขึ้นมาเน้นย้ำนะคะ ต้องเป็นอะไรที่แบบโดดเด่นนะ ก็เอามาพูดได้อย่างเช่นเป็น class representative อะไรอย่างนี้ หรือว่าใครเคยประกวดไปแข่งขันอะไรมาเนี่ย ก็เอามาใส่ไว้ในส่วนแรกตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับส่วนที่สองนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของ present ในปัจจุบันนั่นเองนะคะว่าเราเนี่ยมี passion มีความสนใจอะไรบ้างนะคะหรือว่ามีอชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องใส่เข้าไปในส่วนนี้นะคะคราวนี้เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยส่วนนี้ครูจะบอกว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเพราะว่าอย่าง part ที่ผ่านมาในเรื่องของ background เนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมจบโรงเรียนอะไรมาอะไรอย่างงี้นะคะสายอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกันหมดเลยแต่ตัวที่จะเป็นตัวที่สร้างความแตกต่างให้เราเนี่ยก็คือ part นี้นั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย part นี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นส่วนส่วนที่ lead เข้าไปในคำถามใน part ต่อๆไปของเราในการสัมภาษณ์ได้นะคะสำหรับ keyword ที่ครูซ่าจะให้ก็คือว่า I am Passionate about หรือว่า I have a passion for ก็ได้นะคะ แล้วก็บอกไปว่าเราสนใจเรื่องอะไร คราวนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่ามันควรที่จะเป็นอะไรที่ลิงก์กับคณะที่เราจะสัมภาษณ์อยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้องที่จะเข้า บี บี เอ เนี่ยมันก็ควรจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับแบบด้าน business ใช่ไหมคะ เราแบบสนใจในเรื่องของการทำธุรกิจด้าน marketing ด้าน finance อะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนน้องที่จะเข้า com arts อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของความสนใจในด้าน media and communication นะคะ เราทำอะไรมาอะไรเงี้ยก็ควรที่จะใส่ไปด้วย อย่างเช่น น้องบางคนอาจมี YouTube ของตัวเองนะคะทำธุรกิจเปิดออนไลน์อะไรของตัวเองเนี่ยก็ใส่เข้าไปได้นะคะ ในส่วนนี้อย่าลืมนะ part นี้เนี่ยเป็น part ที่สำคัญมากๆเลยค่ะและ part สุดท้ายนะคะ part ที่ สาม นั่นเองค่ะ ก็คือเป็น part ที่เกี่ยวกับ future นะคะ เรื่องในอนาคตของเราว่า goal ของเราเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยต่อไปเนี่ยเราอยากจะทำอะไรนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องๆหลายคนอาจจะแบบกังวลว่าอุ้ยเป้าหมายของหนูมันจะดูแบบใหญ่เกินไปหรือเปล่านะคะ แบบดูแบบเพ้อฝันเกินไปหรือเปล่า Nothing is impossible ค่ะ ทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ เราไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าในคำถามข้อนี้เนี่ยคณะกรรมการเนี่ยเขาอยากที่จะดู attitude อยากจะดูทัศนคติของเรา แล้วก็เขาอยากให้เราเนี่ยมีความมั่นใจนั่นเองนะคะว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยเราจะทำอะไรแล้วคณะนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ support สามารถที่จะ serve เป้าหมายของเราได้ยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่นน้องที่จะเข้าคณะ บี บี เอ เนี่ยก็ควรที่จะหา goal ที่มันลิงก์กับในเรื่องของ บี บี เอ ด้วยนะคะ เช่น จบไปแล้วหนูอยากทำธุรกิจส่วนตัวอยากเป็นเจ้าของกิจการค่ะอะไรอย่างนี้นะคะ หรือน้องที่เรียนสายสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะโอเคจบไปหนูอยากจะทำงานใน ยู เอ็น อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือน้องที่ด้านภาษาก็อาจจะอยากทำงานด้านสถานทูตอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยนะคะเราก็ควรที่จะต้องพูดให้มันมีความมั่นใจนะคะ แล้วก็เราจะต้องมีความแบบเขาเรียกว่า เข้าใจในเป้าหมายของเราด้วยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำถามนี้เนี่ยมันจะลิงก์ไปสู่คำถามต่อๆไปก็ได้นะ ที่คณะกรรมการเนี่ยเขาจะเอามาถามเราด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือน้องบางคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยเรายังไม่มีเป้าหมายตรงนี้เลย ไม่เป็นไรนะคะ เรายังมีเวลานะ จริงๆเนี่ยหลายคนเนี่ยมองข้ามในส่วนส่วนนี้ไปว่าเฮ้ยบางทีมันอาจจะไม่สำคัญหรือเปล่า แต่จริงๆเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คณะกรรมการเนี่ยเห็นถึงความเชื่อมั่นความมั่นใจของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปหา goal แล้วก็เตรียมคำตอบมาให้ชัดๆด้วยนะคะ สรุปแล้วนะคะเทคนิคสำคัญที่เราได้ไปในวันนี้เนี่ยก็คือว่าจะมี สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือการพูดถึง past นะสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต background information ของเราในเรื่องของ education ของเราเป็นยังไงนะคะ อย่างที่ สอง ก็คือ present ค่ะ พูดถึงสิ่งที่เกิดในขึ้นปัจจุบัน passion ของเราเป็นยังไงนะคะ interest ของเราเป็นยังไง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญมากๆเลยที่จะลิงก์ไปสู่ในส่วนที่ สาม นะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของ future ค่ะ goal ในอนาคตของเราเป็นยังไงนั่นเองนะคะ น้องๆก็น่าจะได้เทคนิคดีกันในคลิปนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับน้องๆนะคะที่ต้องการที่จะมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็อยากได้เทคนิคดีๆทิปส์ดีๆต่างๆ ในการเตรียมตัวสัมภาษณ์เพื่อให้ทำให้เราเนี่ยมั่นใจนะคะ แล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์ติดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ ครูสร้อยแนะนำเลยค่ะสำหรับคอร์ส Interview นะคะซึ่งครูสร้อยเนี่ยจะเปิดสอนสดนะคะในช่วงปลายปี ถึงกระทั่งก่อนที่น้องๆเนี่ยสอบสัมภาษณ์เลยนะก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะคะ มาทางครูสร้อยได้เลยนะ แล้วก็น้องๆที่จะเข้าไม่ว่าจะเป็นคณะ bba be นะคะ อี บี เอ นะ balac commarts นะคะหรือ บี เจ เอ็ม ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาลงเรียนกับครูสร้อยได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใครเนี่ยสงสัยตรงไหนสามารถถามครูสร้อยได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ ความรู้ดีๆ เทคนิคดีๆ ในการสัมภาษณ์ได้ในคลิปต่อๆไปของครูสร้อยด้วยนะคะ